ชาวราศีพฤษภทุกท่านในช่วงนี้เราก็เข้ามารับฟังดวงของท่านก่อนว่าเป็นอย่างไรภายในช่วงของเดือน มีนาคมนี้ก่อนที่จะสิ้นเดือนดวงชะตาของท่านนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้าง สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในระหว่างวันที่ 15 ของเดือนพฤษภาคม ไปจนถึงวันที่ 14 ของเดือนมิถุนายนนี้ ถ้าหากว่าท่านใดเกิดอยู่ในระหว่างนี้เข้ามาดูดวงชะตาของท่านได้ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างสำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีพฤษภในช่วงนี้ แต่สำหรับท่านใดที่ไม่ทราบหรือว่าไม่รู้วันเดือนปีเกิดที่แท้จริงและก็เข้ามารับฟังได้ ในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงของท่านนั้นจะมีอีกเช่นเดียวกันว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้าง ในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของท่านที่เกิดอยู่ในราศีพฤษภ ในช่วงของเดือนมีนาก่อนที่จะสิ้นเดือนนี้ดวงของท่านยังอยู่ในจุดยืนที่ดีเพราะว่ามีดวงดาวต่างๆที่มีการโคจรโยกย้ายจะส่งผลให้ชาวราศีพฤษภนั้น ในเรื่องของการงานก็จะมีงานที่ดีทำงานอะไรก็จะมีความสำเร็จ ในช่วงนี้ท่านจะหยิบจับอะไรก็จะมีเงินมีทองขึ้นมาอีกด้วย ถือว่าดวงชะตาของท่านอยู่ในจุดยืนที่ดี ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีพฤษภในช่วงของเดือน มีนาคมนี้ถือว่าโอกาสทองของท่านนั้นยังมีอยู่ท่านจะทำอะไรรีบไฟฟ้าได้เลย ในเรื่องของการลงทุนในช่วงนี้ก็ยังเหมาะกับการลงทุนอีกเช่นเดียวกันไม่ว่า ท่านจะค้าขาย หรือท่านจะทำอะไรลงทุนอะไรในช่วงนี้ก็จะเป็นผลดีอีกเช่นเดียวกันการเงินการทอง ก็จะมีหมุนเวียนสลับปรับเปลี่ยนกันอยู่เรื่อยถึงจะมีรายจ่ายบ้างแต่ท่านก็มีรายรับอยู่ในช่วงนี้ถือว่าดวงการงานการเงินของชาวราศีพฤษภนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีเนื่องด้วยในช่วงนี้ ที่มีดวงดาว พระเกตนั้นเข้าสู่ในราศีสิงห์ในช่วงของวันที่ 28 จึงทำให้ชาวราศีพฤษภนั้นมีความสดใสเกี่ยวกับในเรื่องของดวงชะตาราศีและในเรื่องของการงาน งานที่ท่านทำนั้นจะเป็นงานที่ดีไม่ว่าท่านจะทำอะไรในช่วงนี้ก็จะเป็นผลดีกับตัวของท่านผิดกับในช่วงก่อนนั้น ในช่วงก่อนนั้นท่านทำอะไรก็ไม่ดีติดติดขัดขัดอยู่เสมอเกี่ยวกับในเรื่องของการงานในช่วงก่อนนั้น บางท่านงานก็ไม่มีหรือว่ามีก็มีเงินน้อยหรือว่าเงินเดือนก็น้อยแทบจะไม่พอใช้จ่าย ในช่วงก่อนนั้นท่านทำงานงานก็มีบ้างไม่มีบ้างในช่วงนั้นถือว่าล้มลุก ล้มลุกคลุกคลานกันมาตลอดชาวราศีพฤษภนั้นจะชักหน้าไม่ถึงหลังในเรื่องของการเงินการทองติดต่ออะไรในช่วงนั้นก็มีความสะดุดและมีความผิดหวังอยู่มากในช่วงก่อนนั้นจะทำอะไร จะเซ็นสัญญาอะไรการซื้อการขายก็ไม่คล่องตัวไม่ว่าจะทำอะไรหรือท่านจะทำงานส่วนตัวในช่วงก่อนนั้นก็ติดขัดอยู่เรื่อยๆในเรื่องของการงานการเงินก็ถือว่ายังไม่ดีเท่าที่ควร แต่ต่อจากนี้ไปชาวราศีพฤษภนั้นจะมีโอกาสทองเข้ามาหาท่าน ในช่วงของเดือนมีนาคมก่อนที่จะสิ้นเดือนนี้รู้สึกว่าดวงของท่านจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆเกี่ยวกับในเรื่องของการงาน การงานนั้นท่านจะมีงานทำที่ดีบางคนที่ตกงานว่างงานก็จะมีงานเข้ามาหาท่านท่านเคย ไปสมัครงานอะไรกับใครเขาไว้ในช่วงก่อนนั้นในช่วงนี้ท่านก็จะได้ ทำดั่งใจที่ท่านนึกและต้องการงานบางสิ่งบางอย่างท่านคิดว่าจะไม่ได้หรือว่าทำไม่ได้แต่พอผลสุดท้าย ท่านก็ทำได้และเป็นงานที่ท่านชื่นชอบอีกต่างหาก งานที่ท่านทำนั้นก็ล้วนสุขล้วนแต่จะเป็นงานที่ดีๆทำแล้วจะมีชื่อเสียงอีกต่างหาก สำหรับท่านใดที่ชอบทำงานเกี่ยวกับรับจ้างทั่วไปอันนี้ก็จะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆจะมีคนใช้บริการกับตัวของท่านอยู่มากมายในช่วงนี้ถือว่าการงานนั้นเข้ามาหาท่าน ท่านจะไม่ค่อยมีเวลาว่างในช่วงนี้ท่านจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงาน บางท่านนั้นอาจจะต้องไปทำงานนอกสถานที่เช้าไปเย็นกลับก็มีในช่วงนี้ถือว่าการงานของท่านนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีบางคนนั้นไปทำงาน นอกสถานที่ต่างจังหวัดก็มีบางคนก็ไปกอบโกยเอาเงินเอาทอง เข้ามาในบ้านได้อย่างดีในช่วงนี้ถือว่าการงานของท่าน ที่ทำนั้นก็ถือว่าดีมีผลประโยชน์จะทำให้ตัวท่านนั้นมีความสุขอีกด้วยในช่วงนี้ท่านจะพบปะสังสรรค์กับผู้คนอีกมากมาย ชาวราศีพฤษภนั้นในช่วงของเดือน มีนานี้หรือว่าติดต่อกับเดือนเมษานี้ท่านจะออกไปพบปะสังคมอีกมากมายเกี่ยวกับในเรื่องของการงานทั้งนั้น ในเรื่องของการงานที่ท่านไปติดต่อก็จะเป็นผลดีกับตัวของท่านไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินในช่วงนี้จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นถ้าหากว่าท่านไปเซ็นสัญญาหรือว่าไปติดต่อเกี่ยวกับในเรื่องของการเงิน อันนี้ท่านก็จะมีความสำเร็จจะมีคนชักโยงไปถ้าหากว่าท่านเป็นเซลล์พูดจาขายของก็ท่านก็จะมีงานเข้ามาเรื่อยๆเพราะว่างานของท่านนั้นจะเป็นงานที่ดีท่านเป็นคนที่พูดจาเก่งประชาสัมพันธ์เก่งท่านเป็นเซลล์พูดขายของขายอะไรก็จะมีคนเชื่อและมีคนนับหน้าถือตางานของท่านจะดีโดดเด่นอีกด้วย ถ้าหากว่าท่านจะขายอะไรเป็นในหน้าอะไรในช่วงนี้ย่อมจะมีผลดีกับตัวของท่านท่านจะทำได้ โดยที่เรียกว่าไม่ลำบากใจท่านทำอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองอีกเช่นเดียวกัน ถ้าหากว่าท่านขายของหรือว่าตั้งร้านหรือว่าจะทำการขายทางหน้าร้านออนไลน์ หรือจะขายทางไหนก็แล้วแต่ก็จะเป็นผลดีกับตัวของท่านทางนั้น ในเรื่องของการขายทางออนไลน์ก็จะขายดิบขายดีอีกเช่นเดียวกันจะมีออเดอร์เข้ามา หาท่านอยู่เรื่อยๆนับว่าในช่วงนี้ท่านจะทำอะไรจะมีความสำเร็จ อย่างสูงตัวของท่านนั้นจะมีคนให้เกียรติและมีคนเคารพนับหน้าถือตาบางคนได้ดิบได้ดีได้มีชื่อเสียงและได้เป็นใหญ่เป็นโตก็มีถ้าหากว่าท่านใดที่ทำงาน เกี่ยวกับรับราชการท่านก็จะมีบริวารมีลูกน้องอีกมากมายเจ้านายก็จะรักใคร่ตัวของท่านท่านทำอะไรก็ย่อมเป็นผลดีกับตัวของท่านในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของการงานท่านที่เกิดอยู่ในราศีพฤษภนั้นจะมีงานที่ดีๆเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆ บางคนนั้นมีงานเสริมมีงานใหม่ๆเข้ามา ในช่วงนี้ถือว่าการงานของท่านนั้นดีการเงินเรามาพูดถึงกันก่อนอีกครั้ง ในเรื่องของการเงินการทองก็ถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีอีกเช่นเดียวกัน ชาวราศีพฤษภในเรื่องของการเงินในช่วงนี้ท่านจะมีรายจ่ายและก็มีรายรับเข้ามาสลับปรับเปลี่ยนกันอยู่เรื่อยๆท่านมีรายรับก็จะมีเข้ามาบ่อยครั้งหยิบโน่นทำนี่ก็จะเป็นเงินเป็นทองไม่ว่าท่านจะขายของหรือว่าท่านจะทำอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองมีรายรับ เข้ามาอยู่เรื่อยๆแต่ก็มีรายจ่ายก็มีในช่วงนี้บางทีบางครั้งท่านนึกอยากจะได้อะไรก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการ บางสิ่งบางอย่างท่านอยากจะได้ของแพงๆหรือของที่มีคุณค่าอันนี้ก็จะได้เพราะว่าในเรื่องของการเงินการทอง ในช่วงนี้ท่านมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอไม่ขาดมือมีเงินหลั่งไหลเข้ามาหาท่านหลายช่องทางท่านหยิบจับอะไรในช่วงนี้จะเป็นเงินเป็นทองมีคนให้การสนับสนุนท่านอีกมากมายในเรื่องของการเงินการทองในช่วงนี้ท่านจะไม่ขาดมือถึงจะมีขาดบ้างก็เล็กๆน้อยๆแต่ท่านก็สามารถปรับในตัวของท่านได้หรือว่าในเรื่องของการหาเงินหาทองชาวราศีพฤษภนั้นท่านเป็นคนที่มองทางไกลหาเงินเก่งทำอะไรหยิบจับอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงต่อไปนี้ชาวราศีพฤษภนั้นถือว่าโอกาสทองก็เข้ามาหาท่านอยู่แล้วการงานดีการเงินก็ดีในช่วงนี้โชคลาภก็มีเข้ามาหาท่านโชคก็มาหนุนบุญก็มาช่วยในช่วงนี้ท่านหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะมีความสำเร็จชาวราศีพฤษภในช่วงของเดือนเมษายนเรามาดูกันสิว่าเป็นอย่างไรในช่วงของเดือนเมษายนอันนี้นับตั้งแต่ในช่วงของวันที่1จะมีดาวอังคารเข้าสู่ในราศีกรกฎในช่วงของวันที่1ของเดือนเมษายนจะทำให้ชาวราศีพฤษภนั้นมีโชคมีลาภเข้ามาหาท่านอีกมากมาย ในช่วงของเดือนเมษายนนี้ชาวราศีพฤษภนั้นในเรื่องของการงานท่านจะมีงานเข้ามาอยู่เรื่อยๆจะมีทั้งงานเก่าและก็งานใหม่งานเก่าๆที่ท่านทำนั้นก็ถือว่าเป็นงานที่ดีอยู่แล้วและท่านก็จะมีงานเสริมเข้ามาอีกในช่วงของเดือนเมษายนนี้ชาวราศีพฤษภนั้นในเรื่องของการงานจะไม่ด้อยน้อยกว่าราศีใดๆท่านทำงานก็ทำด้วยใจทำแล้วก็จะมีความสุขสนุกสนานมีคนให้การสนับสนุนเพื่อนฝูงก็ให้กำลังใจท่านในช่วงของเดือนเมษายนนี้ถือว่าการงานของท่านไปได้ดีเรามาดูในด้านของการเงินกันบ้างท่านที่เกิดอยู่ในราศีพฤษภในช่วงของเดือนเมษาอันนี้ถือว่าดวงการเงินก็ดีดวงของท่านนั้นจะมีความโดดเด่น ในเรื่องของการเงินการทองนั้นท่านจะมีรายรับเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆท่านจะได้รับทรัพย์จับเงินก้อนท่านจะมีโชคมีลาภอีกต่างหากในช่วงของเดือนเมษายนในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีพฤษภนั้นจะไม่เดือดร้อนเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินในช่วงนี้ เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านทำมานี้นั้นก็มาจากน้ำพักน้ำแรงท่านเคยลงทุนอะไรกับใครเขาไว้ในช่วงก่อนนั้นในช่วงนี้ก็จะมีผลตอบแทนเกิดขึ้นกับตัวของท่านท่านจะได้กำไรมาอย่างงดงามบางคนนั้นที่เคยไปลงทุนเขาไว้คิดว่าจะไม่ได้คืนในเรื่องของการลงทุนแต่ท่านก็ได้ที่เรียกว่าไม่เคยคาดคิดมาก่อนเงินทุกบาททุกสตางค์จะ หลั่งไหลเข้ามาหาท่านอย่างไม่ขาดสายในช่วงนี้ถือว่าการเงินการทองมีความสำเร็จและมีความสะดวกอย่างมากชาวราศีพฤษภนั้นถือว่าดวงของท่านอยู่ในจุดยืนที่ดีในเรื่องของความรักความใคร่ก็ไม่มีปัญหาอะไรในช่วงของเดือนเมษายนท่านก็จะรักใคร่กันดีทำอะไรก็มีการปรึกษาหารือและความรักของท่านจะอบอุ่นท่านทำอะไรก็ให้การศึกปรึกษากันอยู่ในช่วงนี้หยิบจับอะไรทำอะไรก็ไม่ขัดใจกันซึ่งกันและกันจะอยู่กินด้วยกันอย่างมีความสุขสนุกสนานและจะมีบุตรมีธิดาเกิดขึ้นอีกในช่วงนี้สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีพฤษภในช่วงนี้ถ้าหากว่าว่างๆก็ให้ท่านหมั่นทำบุญทำทาน สร้างกุศลผลบุญในช่วงนี้เพื่อเป็นการเสริมดวงชะตาของท่าน ให้เกิดการแข็งแกร่งอีกครั้งในช่วงของเดือนเมษายนนี้ชาวราศีพฤษภนั้นท่านเป็นคนใจดีเป็นคนใจบุญสุนทานท่านทำอะไรก็ทำด้วยใจจริงท่านชอบช่วยเหลือสังคมท่านมีนิสัยชอบเป็นกันเองไม่เคยเอารัดเอาเปรียบใครทั้งนั้นชาวราศีพฤษภถึงได้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาท่านในช่วงนี้ในช่วงของเดือนเมษายนนี้ถึงท่านจะไปเหนือไปใต้ในช่วงนี้แต่ท่านต้องระวังไว้บ้างในเรื่องของอุบัติเหตุ อาจจะเกิดขึ้นโดยที่ท่านไม่รู้เนื้อรู้ตัวชาวราศีพฤษภให้ท่านระวังไว้ถ้าหากว่าท่านใช้รถใช้ถนนไปเหนือไปใต้ในช่วงของเดือนเมษายนหรือว่าในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ให้ท่านระวังไว้บ้างจะเป็นการดีการไปเที่ยวที่ไหนก็ให้ท่านระวังไว้บ้างอาจจะไปมีเรื่องมีราวกับเพื่อนฝูงหรือคนที่ไปร่วมงานด้วยกันการพูดการจาอย่างหนึ่งให้ท่านพูดจาดีๆใจเย็นๆอย่าใจร้อนถ้าหากว่าท่านใจร้อนเดี๋ยวอาจจะมีเรื่องมีราวกันเกิดขึ้นได้ในช่วงสงกรานต์ท่านฟังคลิปของเราแล้วก็ให้ท่านใช้วิจารณญาณในการที่เข้ามารับฟังเมื่อฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงามก็อย่าลืมกดติดตามไว้เอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี